สวัสดีค่ะกสิลูก
สวัสดีค่ะจะมาเล่านิทาน หนูนิด
หนูนิดอะไรเอ่ย
เด็กดีไม่ดื้อรั้นกับเจ้าชายกบอบอบนะคะ
ค่ะ
โอเคนะคะ ถ้าใคร ได้เรื่องนี้ จะไม่ดื้อรั้น ถ้าใครได้เรื่องนี้จะเสียใจ ได้ลูกแก้วตกน้ำ แล้วอะไรนะ ฝัก แปลว่าอะไรคะกบไปช่วยโอเคค่ะเดี๋ยววันนี้ จะบอกว่า คุณไหน จะบอกว่า1 2 3รอเรือนอนหนูนอนหนู นี่ สระคา เต่า เอเต่าเต่าก็ไก่ต่อเต่า รอเรือ พอสำเภา ปม้าต่อเต่า เอออ่ะรอเรือนอนหนู เด็ก ดีไม่ดื้อรั้นหนูนี่เด็กดีดื้อรั้น1 2 3
อ่านเลยค่ะลูกอ่านให้เด็กๆฟังเลย เปิดหน้าแรกและอ่านให้ฟังเลยค่ะ
หนูนิดวันเช้าวันนี้ คุณพ่อคุณแม่จะพาหนูนิดไปเที่ยวห้างสรรพสินนะคะเพราะเมื่อวานหนูนิดเป็นเด็กดีช่วยคุณพ่อ ปลูกต้นไม้ และเก็บของเล่นเรียบร้อยหนูนิดจึงอาบน้ำแต่งตัวแต่เช้า ก่อนออกจากบ้านคุณแม่สัญญากับหนูนิดว่าจะไม่ดื้อจะไม่ร้องไห้งอแงอยากได้นู่นอยากได้นี่ เหมือนทุกครั้งที่พาไปเที่ยวนะคะ ค่ะหนูนิดรับปากเสียงดัง เที่ยวสรรพสินนะคะแม่เลือกซื้ออาหารและของใช้ คุณพ่อซื้อหนังสือกับต้นไม้ส่วนหนูนิดซื้อดินสอสีกล่องใหญ่ที่แถมสมุดระบายสีเมื่อได้ของครบแล้ว คุณแม่ก็ชวนกลับบ้านขณะที่ หนูนิดเดินไปที่รถขณะบ้านหาของแล้วหันไปเห็นตุ๊กตาหมีตัวโอ้โหน่ารักจังหนูนิด รีบเดินเข้าไปในร้านแต่คุณแม่เรียกเสียงนะหนูนิดเราสัญญากันแล้วนะคะ หนูนิดอยากได้ตุ๊กตาค่ะหนูนิดเริ่มสะ ม หนูนิดมีน้องหมีอยู่ที่บ้านแล้วนี่คะ เมื่อเห็นว่าคุณแม่ไม่ยอมซื้อตุ๊กตา ร้องเสียงดังขึ้นดังขึ้นแล้วนอนไปดอนดิ้นอยู่ที่ห้องหลอกว่าดอนเสียงหนูแม่จะเอาตุ๊กตาแม่ คุณพ่อกับคุณแม่แกล้งทำให้เสียใจเดิน ต่อไปหนูนิดจึงลุกขึ้นมาแล้ว เสียงดังตามหลังไปจน ทางจนถึงบ้านแล้วเลยหลับไป เช้าวันรุ่งขึ้นหนูนิดตื่นขึ้นมารู้สึกเจ็บคอมากแต่วันนี้หนูนิดต้องไปโรงเรียนจึงอาบน้ำแต่งตัวแต่เช้า ก็เลยไปหาคุณแม่เนี่ยคุณแม่คะหนูได้เจ็บคอ พอคุณแม่ได้ยินเสียงหนู ตกใจ เพราะหนูไม่เสียงแหบแห้งจนหนูนิดก็เกือบจำเสียงตัวเองไม่ได้ พอหนูนี่ไปถึงโรงเรียนเพื่อนๆก็เข้ามาทักสวัสดีจ้าหนูนิดสวัสดีจ้าหนูนิดตอบ เพื่อนๆได้ยินเสียงหนูนิดก็ตกใจทำหน้าตกใจ บางคนก็หัวเราะพูดว่าหนูนี่เสียงแหบมันเป็ดลอย เวลาเข้าแถวร้องเพลงเช่นหนูนี่เสียง ทำเสียงให้ปกติแต่เสียงก็ยังแหบเพื่อนๆหัวเราะขำเสียงของหนูนิดกันจนคุณครูต้องหันมาดู วันนี้หนูนิดเลยไม่อยากพูดกับใครเพราะกลัวว่าเพื่อน หัวเราะ ขำเสียงของหนูนิด ถึงชั่วโมงร้องเพลงหนูก็ไม่ร้องเพื่อนๆพูดด้วยหนูนิดก็ไม่พูด ถามคำถามหนูก็ไม่ตอบ เสียงแหบ คุณแม่ มันไม่อยู่ดีอ่ะ
ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวค่อยติดใหม่เนาะ ชูเลยก็ได้ลูกไม่เป็นไรค่ะ
ตอนพักกลางวันคุณครูจึงเข้ามาถามหนู หนูนี่ไม่สบายหรือเปล่าคะ
เอาลงต่ำๆเลยก็ได้ลูก
หนู
อย่างนี้เลย
แจ้งคุณครู ว่าเมื่อวานหนูนิดร้องไห้เสียงดังเพราะอยากได้ตุ๊กตาหมีจนเจ็บคอ เสียงแหบเป็นบ้านหัวเราะ หนูนี่เลยไม่อยากพูดกับใคร คุณครูต้องสอนหนูนี่ว่าการที่คุณพ่อคุณไม่ สามารถซื้อของเล่นหลายๆอย่างให้หนูนิดได้เพราะว่า คุณพ่อ ให้เก็บเงินไว้ใช้ในสิ่งจำเป็นแล้วหนูนิดเองก็มีตุ๊กตาอยู่แล้วหนูนี่รู้ไหมคะว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องทำงานเพื่อหาเงินมาเลี้ยงหนูนิดเด็กดีต้องช่วยคุณแม่ลาหยัด และไม่ดื้อรั้น นะคะ ตอนพัก ตอนเย็นหนูนิดกลับถึงก็หนูนิดก็เคยขอโทษคุณพ่อคุณแม่แล้วสัญญา จะไม่ดื้อรั้นอยากได้ของเล่นอีก ก่อนเข้านอนหนูนิดอุ้มน้องหมีขึ้นมาก่อนหนูนิดไม่อยากได้ตุ๊กตาใหม่ แล้วเพราะหนูนิดมีเจ้าหมีเป็นเพื่อนตัวเดียวก็พอ หนูนิดบอก แล้วกอดน้องหมีหลับ ไป นับตั้งแต่นั้นมาหนูนิดก็เปลี่ยนนิสัยใหม่ไม่เอาแต่ใจเลิกร้องให้ก้อนคุณพ่อคุณแม่ซื้อของเล่นหงอหนูนี่รักคุณพ่อคุณและไม่อยากให้ทั้งสองทำงานหนักก็ เลี้ยงหนูนิด ไม่ใช่ในสิ่งของที่ ไม่จำเป็น แล้วเพื่อนๆนะคะชอบเอามา ซื้อของเล่นไหมคะ เด็กดีต้องช่วยคุณแม่ประหยัด คุณพ่อคุณแม่ประหยัดและไม่ดื้อรั้นนะคะ
จบแล้วค่ะ
พ่อคุณแม่นี่ไง เจ้าชายกบอ๊อกแล้วก็เจ้าหญิง ลูกแก้วสีรุ้ง เจ้าหญิงลูกแก้วสี รุ้ง เจ้าหญิงลูกแก้วสีรุ้งเจ้าชาย กันละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
ไหนชูให้เพื่อนๆดูหน่อยได้ไหมคะ
มี พระราชา องค์หนึ่ง ผู้เลอโฉมผู้ใดต้องตัด รับเจ้าหญิงตรงสมที่หมายปลอมของเหล่าบรรดาเมืองต่างๆในทุกเวลาจะมีเจ้าชาย มา ให้เจ้าหญิง และเป็นผู้ครองแต่พระองค์ก็ไม่ พอใจเจ้าชายองค์ใด เลยสัก
เอาลงต่ำๆก็ได้เนาะ
คน วันต่อมาเจ้าหญิงได้รับจดหมายจากเจ้าชายเมืองต่างๆอันไกลโพ้นและมีของกำนัลส่งมาให้นั่นคือลูกแก้วสีรุ้งนั่นเอง มันเป็น ลูกแก้วที่งดงามยังไม่เคย เห็นมาก่อนในจดหมายยังมีเขียนว่า ก่อนที่จะบรรทม ต้องกอดลูกแก้วสีรุ้งนี้เอาไว้แล้ว พระองค์จะได้พบ กับหม่อมฉันในความฝัน ตอนกลางคืนเจ้าหญิง กอดลูกแก้วสีรุ้งแล้วหลับไป พี่เจ้าชายสั่ง มากบกลายตรงแม่แล้ว ขอให้ ยก เลือกเจ้าชายเป็นคู่และเจ้าหญิงก็รักเจ้าชายในฝันอย่างเต็มใจ เช้าวันหนึ่ง เจ้าหญิงออกมาเดินเล่นในอุทยานดอกไม้ได้มีอีกาบินเข้ามาโฉบ
ลงมาเตี้ยอย่างนี้ก็ได้หรอกอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
ใน โฉบ ใกล้เจ้าหญิง ทำให้เจ้าหญิงตกใจปล่อยลูกแก้วสีหลุดร่วงลงไปในสระน้ำแล้วอีกาก็บินหายลับไป เจ้าหญิง ตกพระทัยเป็นอย่างมากเสียนั่งร้องไห้อยู่ กลางสระน้ำมีกบ กลับกลายมา แล้วมันพูด ขึ้นหม่อมฉันจะนำลูกแก้วสีรุ้งมา คืนกลับมาให้เจ้าหญิงเอง เจ้าหญิง สัญญาว่า จะไม่ ต้อง ไปเอาลูกแก้วสีรุ้งมา เจ้ากบ เจ้าหญิงพลางคิดขึ้นในใจพลางคิดว่าเจ้ากบตัวน้อยนี้ช่างไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง ลองตับเสียรับไปหาเจ้านำ ลูกแก้วกับ คุณไม้เราได้เราสัญญาทำที่เจ้าขอ เจ้ากบได้ฟังดังนั้นก็ยิ้มอย่างพึงพอใจดำลงไปในน้ำเพียงแค่เดียวโผล่หัวขึ้นมาพร้อมกับลูกแก้วสีเจ้าหญิงรีบตรง หยิบลูกแก้วสีรุ้งขึ้นกอดไว้แน่นจากนั้นก็วิ่งหนีไป ไม่สนใจเรื่องของเจ้ากบที่ดังตามหลังมาติดๆวันต่อมาเจ้าหญิงเสวยอาหารเย็นอยู่
เอาลงข้างล่าง
เจ้ากบก็ กระโดดมานั่งข้างๆแล้วเอ่ยถาม
ฝั่งนี้เลย
แต่ด้วยเกียรติและศักดิ์ศรีของเจ้าหญิงจึงไม่อาจหลบเลี่ยงได้ จะยอมให้เจ้านั่งร่วมโต๊ะด้วย เจ้ากบเมื่อเจ้ากบกินอาหาร อิ่มจนหนำสำราญแล้วก็บอกกับเจ้าหญิงว่า ช่วยนำหม่อมฉันขึ้นไปที่ห้องบรรทมของพระองค์ด้วย หม่อมฉันจะนอน เตียงกับพระองค์คืนนี้ หญิงนึกรังเกียจเจ้า แทบจะทนไม่ไหว ทำตามไปอย่างนั้นเดี๋ยวคิดว่าเจ้ากบจะคงหนีกลับไปเอง เจ้าหญิง เจ้าหญิง จึงจับ โยนสิ ข้างของเจ้ากบปลิวไปแค่ ท้องเข้าอย่างกันเราสลบแน่นิ่งอยู่ตรงนั้น เจ้าหญิงเห็นดังนั้นก็ตกพระทัยเป็นอย่างมาก จึงเดินเข้าไปดูใกล้ๆเพราะเหมือนมันจะหยุดหายใจ เจ้าหญิง สำนึก ทำหน้าตาก็เออล้นลงไปสม กับพื้น แล้วเจ้ากบก็ค่อยๆขยับ อะไรเจ้าหญิงจนถูกแม่มดสาไม่กลายเป็นกบ สิ่งที่จะถอนคำสาปได้ก็มีเพียงจุมพิต ของเจ้าหญิงเท่านั้น เจ้าหญิงไม่ อย่างที่เจ้ากบเล่า ก็ทรงทำการขอ พ่อต้องการไถ่โทษความผิด เจ้าหญิงจุมพิตเจ้า กบสิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น ระหว่าง เจ้าชาย ก็สง่ากับ ความองเดียว ในฝันขณะที่ กบ ขณะที่แม่มดบินโฉบเข้ามาใกล้จุดก็โผล่หา ทั้งสอง ก็คือแม่มดอีกานั่นเองขณะที่ ตรงมาเข้ามาทำหายเจ้า คราวนี้เจ้าชายเตรียมพร้อมไม่รอใช้ดาบ ฟันไปที่ปีก ทั้งสองข้างอย่างแล้วเชือก ปัก ไปที่หน้า ของแม่มดอีกาไม่ได้ตั้งตัว ในที่สุดแม่มดก็จบชีวิต เป็นเถ้าธุลีลอยฟุ้งหายไปในอากาศ เจ้าหญิงพาเจ้าชายไปเมืองฆ่าสัตว์จาก เมืองของพระองค์แล้วเรื่องราวทั้งหมดให้ทราบ พาไป พระบิดากับพระมารดา แล้วทั้งสองก็ได้ผูกกันได้ ตีต่อกันทั้งสองเจ้าชายกับเจ้า ต้องได้รักกันอย่างมีความสุข เดี๋ยวนะคะ เปิดนี่ค่ะ